การแก้ปัญหาขยะจากพอลิเมอร์
คุณรู้หรือไม่ ในขณะที่จำนวนประชากรของมนุษย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์ก็มีการสร้างปัญหาต่างๆ เพิ่มขึ้นมากด้วยเช่นกัน หนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญและเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือปัญหาจากขยะ โดยการนำพอลิเมอร์มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่วนมากแล้วใช้แล้วทิ้ง เช่น ขวดน้ำพลาสติก แก้วพลาสติก หลอดดูด กล่องโฟมใส่อาหาร ส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้ หรือถ้าได้ก็อาจจะใช้เวลานานมาก นอกจากนี้ยังมีรายงานผลการวิจัยว่า อนุภาคพลาสติกขนาดเล็ก สามารถเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์และสัตว์ ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ ในปัจจุบันวิธีการกำจัดขยะยังคงเป็นวิธีการเผา โดยเป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจก และเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน แนวทางในการแก้ไขปัญหาขยะจากพอลิเมอร์มีหลายแนวทาง เช่น
ลดการใช้ เช่น การไม่รับถุงพลาสติก การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก การใช้แก้วน้ำหรือภาชนะใส่อาหารที่นำมาเอง การลดใช้อาจทำได้โดยใช้ซ้ำ เช่น การใช้แก้วน้ำหรือขวดน้ำดื่มซ้ำ การนำยางรถยนต์มาทำกระถางต้นไม้หรือรองเท้าแตะ ซึ่งพอลิเมอร์ที่นำมาใช้ซ้ำเหล่านี้ไม่ได้ผ่านกระบวนการหลอมและแปรรูป
สำหรับการรีไซเคิลเป็นการแปรรูปวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จะมีการหลอมและจะมีการจะและจะมีการกำหนดรหัสบนพลาสติกนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับผม เช่นนะครับ หนึ่ง คือโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะครับ ซึ่งมีเป็นพลาสติกที่มีความใสนำมาทำขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำปลาหรือขวดน้ำมันพืชนะครับ สอง คือโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะครับจะมีความนิ่มและเหนียวนะครับ จะนำมาทำขวดน้ำผลไม้หรือขวดขวดนมนะครับผม สาม คือไวนิลคลอไรด์นะครับ เป็นพลาสติกที่แข็งและนิ่มนะครับนำมาทำท่อ พี วี ซี หรือสายยางนะครับ สี่ คือโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำนะครับ จะมีความนิ่มกว่าโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง จะนำมาทำท่อเออจะนำมาทำถุงใส่ขนมปังนะครับผม ห้า คือโพลีโพรพิลีน เป็นพลาสติกที่คงรูปดี จะนำมาทำจานถังตะกร้านะครับผม หก โพลีสไตรีนนะครับ เป็นพลาสติกที่แข็งและเปราะแตกง่ายนะครับนำมาทำโฟมใส่อาหารนะครับผม เจ็ด คือพลาสติกชนิดอื่นๆ ที่นอกเหนือจาก หก กลุ่มที่ผมได้กล่าวมานะครับ เช่น ปากกา หมวกนิรภัยนะครับ
การใช้พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เช่น โพลีบิวทิลีนเอริเทเรฟทาเลต โพลีคาโพแลคโทน โพลีแลคติกแอซิด และก็โพลีไฮดรอกซีบิวทิเรตนะคะ ซึ่งพอลิเมอร์พวกนี้นะคะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อย สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ง่าย จึงทำให้เกิดการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ในธรรมชาติได้เร็วกว่าพอลิเมอร์สังเคราะห์ทั่วไปค่ะ